อยากแก้ตาตรงเนี้ยคือมันดูแบบเศร้าเพราะว่าเวลาดูหน้าตัวเขาแล้วมันดูสดชื่นนะฮะตาเขามีแหงลืม ก็เดินทางมาไกลนะครับจากเชียงรายมากรุงเทพก็ต้องนั่งเครื่องมาแล้วก็เห็นตัวเองในกระจกทุกวันนะฮะแล้วดูตาตัวเองมันเศร้าครับก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ตาเดิมจะเป็นตาที่ มีหนังตาตกลงมาครับทำให้ดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แล้วก็มองไม่ค่อยชัดแต่แค่เหมือนว่ามันมีอะไรมามาปิดตาเราทำให้เราภาพมันไม่ได้กว้างครับคุณหมอบอกว่ากล้ามเนื้อตาอ่อนแรงเนี่ยเหมือนเราลืมตาได้ไม่เต็มที่ครับเหมือนตาไม่ได้ออกกำลังกายอะฮะตามันตกลงมาแล้วแก้ก็คือเหมือนให้มันเหมือนมันมีแรงมากขึ้นในการลืมตาฮะคุณหมอถามว่าเออ อยากได้ตาประมาณไหนก็บอกคุณหมอไปว่าไม่ได้อยากทำให้มันดูแบบเหมือนทำเยอะเกินไปอยากให้ดูยังเป็นผู้ชายอยู่แล้วก็แก้ปัญหาที่มันแบบตามันตกอะไรเงี้ยทำให้มันดูสดใสขึ้นหลังทำก็อย่างก็โอเคขึ้นครับดูสดใสขึ้นดูเหมือนมีชีวิตชีวาขึ้นในในก่อนหน้านี้ที่เราเห็นตัวเองแล้วมันดูเศร้าหมองมีคนทักก็มีส่วนมากก็จะเป็นเพื่อนมากกว่าที่ทักเพราะว่าเจอกันบ่อยดีกว่าตาเดิมที่เคยเป็นอยู่อย่างเงี้ยดูสดใสขึ้น สำหรับ คนที่อยากแก้ตาเนาะแล้วมีอาการเดียวกันว่าจะเป็นกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงหรือหนังตาตกทำให้เรามองได้ เห็นได้แบบชัดเจนน่ะสามารถมาปรึกษาคุณหมอแล้วมาทำกับคุณหมอได้นะครับใช้เวลาพักฟื้นได้เหมือนเลยไม่ต้องไปรอพักฟื้นหรือรอแบบ ตาบวมสามเดือนห้าเดือนหกเดือนแล้วถึงจะแบบว่า ต้องออกไปทำงานหรือพบปะผู้คน ทำมาหนึ่งเดือนก็แทบจะบ่ฮู้เลยครับว่าทำตามาบางคนคนรอบข้างที่บ่ค่อยสนิทกันนานๆเจอกันทีเขายังบ่ฮู้เลยว่าเนี่ยไปทำตามาใหม่แล้วนะครับสำหรับผู้ชายที่อยากทำนะครับแล้วมีปัญหาเหมือนกันเนาะ อยากให้ลองมาทำดูหรือปรึกษาคุณหมอดูก็ได้ครับเพราะว่ามันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลย